ด่วนครับ Honda Civic 2.0 EL ตัวท็อปสุด ปี 2008 สีขาวสวยใสงามๆเลยครับ เลขไมล์น้อยมากครับ 100,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง ราคาเปิดขึ้นถูกสุดในเว็บไม่มีอีกแล้ว ได้สีขาวแม็กสีดำ ภายในสวยกริบกับราคาเงินสด 189,000 บาท คุณได้คันนี้ไปครอบครองครับ ไม่บวก VAT ไม่มีค่าโอนใดทั้งสิ้น บัตรประชาชนใบเดียว จองขั้นต่ำ 3,000 บาทครับ จองแล้วนัดวันรับรถได้เลย หรือกลัวไม่ทันมาวันนี้ได้เลยนะครับผม รถจอดอยู่รามอินทราครับ สวยงามจริงๆครับ ไม่มีคันไหนงามเท่าคันนี้แล้วนะครับ ภายนอกภายในเนี่ยต้องบอกว่า สวยสะอาดน่าใช้สุดๆครับ ห้องเครื่องคลีนระบบเกียร์ช่วงล่างพร้อมขับขี่ เอกสารครบคันพร้อมโอนในวันเดียวครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ใครสนใจต้องรีบแล้วแหละนะฮะ ใครอยู่ไกลผมบอกเลยครับ จองอย่างเดียวครับ แล้วนั่งรถมารับรถขับกลับบ้านเลยนะครับ ตัวนี้ย้ำนะครับเป็นเครื่อง 2.0 EL ตัวท็อปสุด หายากมากครับ ราคาตอนออกป้ายแดงเนี่ยราคาสูงมากครับ แตะล้านแน่นอนนะครับ วันนี้จัดไป 189,000 บาท โทรด่วนครับ คนไหนพร้อม คนไหนอยากจอง คนไหนอยากนัดหมายครับ 0885845375 ครับ สวยจริงๆครับ